สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลกเจอกับลุงแหวงสายแบกและงาน diy นะครับสำหรับ อี พี นี้ลุงแหวงก็ได้ของ เล่นมาใหม่แล้วครับคือ เจ้าโช้คหลัง Profender รุ่น Flat ครับซึ่งจะเอามาเปลี่ยนให้กับเจ้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า คันนี้ครับ นะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่า หน้าตาของเจ้า Profender รุ่นนี้ จะเป็นยังไงครับ ซึ่งโช้คเดิมมันก็ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันเนาะเรื่องกระเดื่อง เด้งดึงดึงกระดึกกระดึกกระดึกฮะ นี่ครับ เจ้าหน้าตาของ Profender ซึ่งลุงแหวงก็ได้สั่งมาจาก Shopee ครับ Shopee เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหน สนใจ จะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ คอมเมนต์นะครับ หรือคำอธิบายใต้คลิปนะครับ นะครับ Profender ตรงรุ่นกับ ซี ที หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับ นี่รุ่นนี้มันจะมี ปรับ ความหนืดแข็งของสปริงแล้วก็ปรับ rebound ปรับ อะไรไม่รู้ อยู่สองอย่างรุ่นนี้ไม่มี sub tank นะครับ เพิ่งสั่งมาเพิ่งได้มา นี่ มีใบเสร็จแล้วก็ใบรับประกันเฮ้ยสติกเกอร์ เครื่องมือปรับตั้ง อันนี้ อันนี้ใบสแกนเอาเอาสแกนเอ่อ คิว อาร์ Code รับประกันสินค้า โอเค ไม่มีอะไรเยอะเพราะว่า ศัพท์ทางเทคนิคก็ ลุงแหวงก็ไม่เข้าใจ เอาแบบบ้านๆนี่แหละ จะทำการติดตั้งเลย ซ้ายกันก่อนเลยนะครับ เริ่มแรกก็ต้องถอดเอา เอานี่ครับฝาครอบ ฝาครอบอะไร กรองอากาศ ฝาครอบท่อกรองอากาศออกก่อนครับ โดยใช้ประแจ หกเหลี่ยม แล้วก็ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบเจ็ดขันออกครับ นี่ อย่าลืมแหวนด้วย มีแหวนออกมาด้วย นี่ครับ ตัวบนประแจบล็อกเบอร์สิบเจ็ด ตัวล่างเบอร์สิบสี่ นี่ มีประแจบล็อก กระแทกนี่มัน ชีวิตง่ายขึ้นครับ ก็ค่อยๆ ดึงออกมาครับ ดึงออกมาครึ่งเดียว ออกมาพร้อมๆกัน ทีละข้าง โอเค เดี๋ยวลองมา เดี๋ยวเราลองมาเทียบความสูงความยาวของโช้คเก่ากับโช้คใหม่ดูครับว่า มันยาวเท่าเดิมหรือว่า ยาวกว่าเดิม ยาวกว่าเดิมครับ ถ้ายาวกว่าเดิมนี่ ลุงแหวงยิ่งขาสั้นอยู่ <laughs> ขาสั้นอยู่จะลำบากเลยเนี่ย เหยียบไม่ค่อยถึงพื้นอยู่แล้วด้วย สเปคเดิมมันของอันใหม่เนี่ยเขาบอกว่าสูง สามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร โอเค น่าจะเท่าเดิมครับ น่าจะขนาดเท่าเดิมครับ สามร้อยหกสิบห้า มอมอครับทุกคน อันนี้เครื่องมือปรับตั้งที่เขา แถมให้มาครับ นี่ครับไว้ปรับตัว ตัวนี้เราไม่ต้องไปยุ่งมัน <laughs> แต่ตอนเนี้ยครับ ปรับตั้งได้ เออ แล้วยังไง เอามือหมุนก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราคลายตัวนี้เสร็จ แล้วเราก็เอาตัวนี้ นี่สามารถปรับความสูงของ สปริง ให้มันอ่อนให้มันแข็ง ได้ครับผม แต่ตอนที่ก่อนที่ลุงแหวงจะ ติดตั้งเนาะลุงแหวงจะคลายตัวนี้แล้วก็ปรับสปริงนิดหน่อย ปรับเพื่อให้ ตอนเนี้ย ไอตัว น็อตล็อกตัวเนี้ย มันหันเข้าไปข้างในครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราจะปรับตั้งเราไม่สามารถที่จะขันได้ เราต้อง เราต้องคลายออกแล้วก็ปรับ คือลุงแหวงจะให้โช้คมันสั้นลงอีกนิดนึงให้มัน ให้มันต่ำลงอีกนิดนึงเนาะ ให้มันต่ำกว่าเดิมสักนิดนึง โดยการ หมุน เนาะ เดี๋ยวก่อนเนาะ หมุนไม่ได้ครับ คลายออกครับหมุนไปทางขวา เพื่อให้ นี่ครับเพื่อให้ตัวเนี้ยล็อกตัวล็อกตัวเนี้ย มัน หันมาทางนี้ครับ มันจะได้ใส่ มันจะได้เตี้ยลงนิดนึง ขาลุงแหวงสั้น นี่ครับ ส่วนการปรับตั้งให้มันเข้ากับสรีระกับการขับขี่ของเราก็ค่อยๆปรับเอาครับ เพราะว่า แล้วแต่น้ำหนัก ของคน ที่จะใช้งาน ด้านขวานี่ก็ต้องถอดเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับฝาครอบเนี่ย ถ้าไม่ถอดก็จะ เพราะมันต้อง มีการถอดท่อออกด้วยครับ ต้องถอดเอาสกรู ตัวนี้ออกก่อนมันจะมีสกรูตรงนี้ ไหนอ๋อ มีสกรูตรงนี้ ต้องเอาสกรูตรงนี้ออกก่อนครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกตรงนี้จะเป็นพุกพลาสติก เอา อะไรแหลมๆกดเข้าไปแล้วก็ แงะออกมาครับ นี่ เป็นพุกพลาสติกแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้ ดึงออกมาอย่างนี้ เอ้ย กว่าจะได้ นี่ รอย รอย กาวร้อน ใช่นี่หักไปแล้ว นี่ก็ เคยติดกาวมาแล้ว แต่ตอนนี้จะไม่ติดละปล่อยมันจะไม่ใส่แล้วนี่ หักไปอีกแล้ว หักทุกที หลังจากนั้นก็ใช้ประแจเบอร์สิบสอง คลายสองตัวนี้ออกครับตัวบนนี้กับตัวล่างตัวนี้ครับ อันนี้ครับ เพื่อความสะดวกในการติดตั้ง นะตรงนี้ก็พอแค่นี้ก็ได้ แล้วก็ประแจเบอร์สิบเก้า ถอนตัวนี้ออกครับนี่ โอเคออกมาแล้ว นี่ร่องรอยลมที่เกี่ยวฟินมา ลมที่เกี่ยวฟินมา <laughs> อืม อืม ทดสอบความนุ่มหนึบดูสิ เป็นยังไงบ้าง หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ทดลองเอาไป ขับ แล้วก็เปรียบเทียบดูนะครับว่า ของเก่ากับของใหม่ ก็ให้ความรู้สึกที่ว่า ของใหม่ จะนุ่มหนึบ กว่าเดิม ขึ้น แล้วก็การปรับตั้ง เอ่อ รีบาว ลุงแหวงจะปรับ ค่าที่อยู่ตรง กลางก่อน กลางลงที่โรงงานเขาปรับเซตมาก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยๆใช้งานจริงแล้วค่อยๆปรับให้มันเข้ากับตัวเองให้ได้ มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ โช้ครุ่นนี้จะปรับได้ สิบหก คลิก นะ ลุงแหวงก็ ปรับไว้ ค่าเดิมของโรงงานคือ แปด คลิกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ